สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้เช่นเคยนะคะ ที่ Channel M and N Ford วันนี้นัตตี้จะพามาชมนะคะ กระบะ สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองนะคะ จะเป็นในรุ่น XL Plus นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง American Style Wide Body นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมรอบๆคันกันนะคะ ว่าสำหรับคันนี้ได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะสำหรับรุ่น XL Plus นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ สองจุดสอง ลิตร แรงม้าสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า จะมีแค่เกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้เป็นเกียร์ออโต้นัตตี้แนะนำนะคะ อัพรุ่นเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะ จะเป็นในรุ่น XLT ก็คือจะเป็นตัวท็อปขึ้นไปจากตัว XL Plus นั่นเองนะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวนัตตี้จะพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้นัตตี้ได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างแล้วหล่อแค่ไหน ก่อนที่จะไปรับชมชุดแต่งกันนะคะนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะ เราไปรับชมกันเลย เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้า ตัวชิ้นงานของเขานะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ตัวฟอนต์ฟอร์ดนั่นเองนะคะ ลูกค้าก็ขอมาว่าเป็นสีดำด้านเพื่อให้ตัวรถทางด้านหน้า ดูดุดันนะคะ มากยิ่งขึ้นนัตตี้ตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมให้นะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ตัวกระจังหน้ามาให้ทั้ง สาม จุดเลยนะคะ ตัวนี้ไฟก็จะติดขณะที่ลูกค้าเปิดไฟหน้ารถปลดล็อกรถ หรือว่าทำการล็อกรถนั่นเอง จะติดพร้อมกันกับไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ที่มาด้วยกันกับชุดชุดหน้า f-150 นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงาน f-150 ตรงนี้ก็จะทำให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนนะคะ ในส่วนของตัวกันชนชิ้นงานก็มาเป็นสีดำด้านเช่นกัน ทางด้านใต้ตรงนี้นะคะ ตัวกันกระแทกตรงนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ สามารถทำเป็นสีดำด้านก็ได้ หรือว่าอยากเพิ่มความโดดเด่นนะตี้แนะนำเป็นสีแดงเลยค่ะ ถัดมานะคะทางด้านบนเลย จะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์เด่นๆของเขาก็จะเป็นน้องแรดน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้หรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นรูปม้ามัดแตงนัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกัน ซึ่งตัวสกู๊ปฟิตเนี่ยขนาดเขาจะมีขนาดที่ใหญ่เกือบๆจะเทียบเท่ากับตัวฝากระโปรงรถเลย แล้วก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่กลัวว่า ไปนั่งในรถขับแล้วจะบังสายตาก็ แล้วแต่ลูกค้าบางท่านลูกค้าบางท่านก็ชอบลูกค้าบางท่านก็บอกว่าสกู๊ปมันสูงแล้วก็อาจจะบังนิดหนึ่งนะคะ ตัวสกู๊ปนัตตี้จัดทำให้เป็นสี two-tone เป็นสองสีนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวชิ้นงานของเขาสีดำด้าน เพื่อทำให้ด้านหน้าของตัวรถเราอย่างที่นัตตี้บอกค่ะว่าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถัดมานะคะมาดูกันที่ไฟหน้า ในส่วนของไฟหน้านะคะนัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นไฟหน้ามัดแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ เต็มระบบประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ จะเป็นไฟมัดแตงสามขีดตรงนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ จะเป็นไฟ Daytime Running Light หรือว่าเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัววงแหวนสำหรับคันนี้นะคะ จะทำให้เป็นวงแหวนสี่เหลี่ยม แล้วก็ลูกแก้วทางด้านในนะคะ คันนี้จะทำให้เป็นสีแดงค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียว ตัวนี้จัดทำให้ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ที่นัตตี้แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะว่าเป็นชุดแต่ง American style wide body wide body เป็นแบบไหนบางทีลูกค้านะคะ อาจจะเห็นแค่ตัวรูปรถ แล้วก็ จะคล้ายๆกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งถ้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดาจะไม่มีการทำโป่งข้างของตัวรถนะคะ แต่ถ้าเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Wide Body เมื่อไหร่นะคะ ตัวโป่งข้างรถต้องมาแน่นอน ก็คือเราจะทำให้เหมือนในรูปแบบของรถรุ่น Raptor นั่นเองนะคะ ลูกค้าสังเกตที่ตัวขอบไฟ body เดิมๆของตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ตัวขอบไฟพอดีเลยนัตตี้ก็จัดจัดทำนะคะ ตัวแก้มข้างหน้าซ้ายขวาแล้วก็หลังซ้ายขวานะคะ ออกก็คือขนาดโป่งโป่งออกมาอยู่ที่ขนาดประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนั่นเองนะคะ จากตัว body เดิมของตัวรถ ซึ่งตัวนี้วัสดุจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ไปทำการทำสีให้เหมือนกันกับสีเดียวกับตัวรถ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อในแบบของ Raptor ก็จะมาด้วยกันกับชุดของ Wide Body ค่ะ เป็นคิ้วล้อสีดำด้านเลย แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มข้างซ้ายขวานะคะ จะมีแต่งอ่าตรงนี้ให้ด้วยเป็นสีดำด้านค่ะ แต่งแก้มให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสวยให้กับตัวรถ ถัดมาทางด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะคะ ตัวนี้สำหรับคันนี้นะคะนัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กยางออฟโรดนะคะ ขอบ สิบแปด ตัวนี้แม็กจะเป็นลายมาเวลนะคะ จะเป็นสีทองหรือสีชานั่นเอง ส่วนตัวยางนะคะจะเป็นยางมอนเตอร์ ตัวนี้จะเป็นยางมอนเตอร์ซีรีส์ เอ ที สาม ค่ะ ในส่วนของตัวซีรีส์ยางเขาจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ช่วงล่างด้านหน้าและด้านท้ายสำหรับคันนี้นะคะนัตตี้จัดทำให้เป็นยกสูง สอง นิ้วนะคะ ลูกค้าสังเกตว่าคันนี้ ทำชุด wide body ก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใส่ตัวล้อ ยี่สิบ ยาง เอ็ม ที แล้วก็ลบ สี่สิบสี่ ตัวนี้ก็สวยแล้วค่ะ ซึ่งเอาจริงๆคือช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้ยังคงเหมือนเดิมอยู่ แต่นัตตี้แนะนำว่าถ้าทำการยกสูงนะคะ ลูกค้าอยากได้สมรรถนะการขับขี่ที่เหมือนเดิมนัตตี้แนะนำว่าให้ใส่ตัวปีกนกเพิ่มเข้าไป หรือลูกค้าท่านใดอยากให้เซ็ตช่วงล่างให้ด้วยการใส่โช้คเพิ่มเติมให้ตัวนี้ก็จัดให้ได้เช่นกัน ซึ่งราคาโช้คถ้าของ Profender ราคาจะอยู่ที่ตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสเปคได้นะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดกันรอยขีดข่วนนะคะนัตตี้ก็จัดติดตั้งให้ด้วย สำหรับคันนี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้านะคะ แล้วก็รอบคัน แปดสิบ ค่ะ คิ้วกันศาสตร์จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยเป็นคิ้วกันศาสตร์ของศูนย์แท้นะคะรับประกันชิ้นงานอยู่ที่หนึ่งปีค่ะ ทางด้านบนนะคะจะเป็นราวหลังคาสีดำด้านตัวนี้จะทำการยึดติดด้วยการติดกาวชนิดพิเศษแล้วก็ยิงซิลิโคนนะคะไม่ได้เจาะตัวถังรถแต่อย่างใดลูกค้าไม่สามารถไปโหนหรือใส่ถาดแหลกเพิ่มเติมได้นะคะตัวนี้ใส่เพื่อความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้นค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของทางด้านท้ายของตัวรถนะคะตัวนี้ ทางด้านแก้มท้ายซ้ายขวานะคะก็ทำโป่งข้างออกมาให้ขนาดอยู่ที่ สามถึงสี่ นิ้วเช่นเดียวกันกับทางด้านหน้าเลยมาพร้อมกับคิ้วล้อหล่อๆแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะทางด้านท้ายก็ทำการยกสูงสองนิ้วนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะตั้งแต่ตรงประตูเลยเมื่อกี้นัตตี้ลืมพาดูตรงประตูเนาะ คันนี้จะไม่ได้ติดสติกเกอร์สาดโคลนนะคะลูกค้าขอเป็นแบบว่ารถให้ดูหล่อดูเท่แล้วก็ดูเรียบๆนะคะตัวนี้ก็เลยจะได้ออกมาเป็นสติกเกอร์แบบนี้เลยลูกค้าเลือกมานะคะสีดำแล้วก็คาดด้วยสีแดงจนมาถึงทางด้านท้ายเลยแล้วก็ตกแต่งคำว่า Raptor ซึ่งลายสติกเกอร์นะคะนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่าหนึ่งร้อยลายเลยนะคะหรือลูกค้าท่านใดอยากได้สติกเกอร์ในแบบที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะคะนัตตี้จัดให้ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของตัวกระบะ liner นะคะติดตั้งให้เป็นกระบะ liner เข้ารูปจากศูนย์เลยนะคะแล้วก็ทางด้านบนเลยเพิ่มความแกร่งนะคะความเท่ให้กับตัวรถเข้าไปอีกด้วยการติดตั้งนะคะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer ค่ะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะแล้วก็ตัว roll bar เหล็กเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ใช้งานได้เยอะนะคะลูกค้าสามารถ บรรทุกของผูกของรัดของตัวนี้ได้เลยแล้วก็บางทีเวลาเราขึ้นไปนั่งก็สามารถจับได้นะคะตัวนี้ ต่อมาทางด้านท้ายของตัวรถนะคะไฟหน้ามัดแต่ง แอล อี ดี ไปแล้วนะคะไฟท้ายก็ต้อง แอล อี ดี เช่นกันค่ะตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว J นะคะมาพร้อมกับโคมไฟรมดำหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาที่ตัวฝากระบะท้ายนะคะตัวนี้นัตตี้จัดติดตั้งให้เป็นข้อฝากระบะท้ายหรือลูกค้าบางท่านอาจจะเรียกว่ากาบฝาท้ายนั่นเองนะคะตัวชิ้นงานเขาจะมาเป็นสีดำด้านนะคะส่วนตัวอักษรฟรอนต์ฟอร์ดตรงนี้นะคะลูกค้าให้ทำเป็นสีบรอนซ์เงินเพื่อให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยนะคะ ติดตั้งให้เป็นกันชนท้ายของ Outlander นะคะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวบอลลากจูงซึ่งหัวบอลลากจูงนะคะลูกค้าบางท่านถามว่าได้ใช้งานไหมแล้วใช้งานได้จริงไหมใช้งานได้จริงค่ะการยึดติดตั้งงานของช่างนะคะเขาจะติดตั้งเข้าไปกับตัวแชสซีของตัวรถนั่นเองสามารถลากจูงได้เลย แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะคะเดี๋ยวนัตตี้จะพาไปดูว่ากล้องถอยหลังตัวเนี้ย จะไปขึ้นที่หน้าจอกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านในห้องโดยสารของรุ่นนี้กันค่ะ มาชมกันต่อทางด้านในห้องโดยสารของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus กันนะคะ เดิมๆมาจากโรงงาน เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นเบาะผ้าค่ะ คันนี้นัตตี้จะทำให้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ซึ่งตัวเบาะแล้วก็ตัวด้ายเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้เป็นสีอะไรแบบไหน แล้วก็ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ซึ่งคันนี้นัตตี้จะติดตั้งให้นะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟให้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวหน้าจอคันนี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นหน้าจอ Android นะคะ สามารถเล่น YouTube ได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะมีเป็นระบบนำทางมาให้ด้วยเลยนะคะสำหรับหน้าจอตัวนี้แล้วก็ที่นัตตี้แจ้งไปว่ากล้องทางด้านหลังอะค่ะเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังอะตัวกล้องเขาจะไปขึ้นที่หน้าจอ Android ตัวนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าก็จะมองเห็นภาพเลยว่าทางด้านหลังรถนะคะมีวัตถุไหมมีวัตถุอะไรไหมมีเด็กอยู่ไหมนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าแล้วก็คนด้านนอกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ Wide Body นะคะ ลูกค้าท่านใดชอบสไตล์การแต่งแบบนี้รับชมรีวิวจบแล้ว แคปหน้าจอนะคะ ทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด นะคะ เป็นเบอร์ของนัตตี้เอง ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพจ Facebook เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford ค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ทางด้านใต้รีวิวนี้ พร้อมกับ location ของโชว์รูมนะคะ Ford Auto Gallery Pathumthani โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึง หก ปีซ้อนค่ะ ยังไงวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนชุดแต่งแบบใดนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ